วิธีตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทสำหรับมาตรา 40 39 และจำนวน 2,500 บาทสำหรับมาตรา 33 ทั้งหมด 29 จังหวัด จะทำยังไงบ้างนั้น ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมด 29 จังหวัดนะคะ ก็มีจังหวัดตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยทั้งหมด 29 จังหวัดที่จะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ ส่วนใครที่อยู่ใน
Okay.
29 จังหวัดที่อยู่ในภาพนี้แล้วนะคะ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณจะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่านะคะ ให้เข้าไปที่ www.sso.go.th ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ดูที่ปุ่มนะคะจะมีข้อความนะคะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยู่ในมาตรา 33 ก็ให้คลิกไปที่ตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยา ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ หรือว่าจะเป็นมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ตามแบบนี้เลยค่ะ เมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วนะคะ
Okay.
หน้าจอจะขึ้นว่าตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 40 และ 33 นะคะ ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขบัตรประชาชนค่ะ จากนั้นนะคะให้ใส่หมายเลข 6 หลักนะคะ ตามที่ระบบได้ให้ไว้ค่ะ อย่างเช่นในที่นี้นะคะเป็น 787770 นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกคำว่าค้นหาค่ะ เพื่อค้นหาสิทธิ์นะคะ ว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือเปล่าเมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วค่ะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นเป็นตัวเขียวๆแบบนี้และขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้ากดคลิกไปแล้วนะคะ
Okay.
ขึ้นหน้าจอเป็นตัวสีแดงแบบนี้ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ แสดงว่าท่านไม่ได้เข้าร่วมโครงการเยียวยาของทางรัฐบาลค่ะ
Okay.
และเพื่อนๆที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วทางรัฐบาลจะจ่ายเงินให้เราวันที่เท่าไหร่นะคะ โดยมาตรา 40 39 และ 33 นะคะ มีวันที่การจ่ายเงินดังนี้ค่ะ มาตรา 4039 จำนวน 5,000 บาทนะคะ จะจ่ายเงินให้วันที่ 24 สิงหาคมค่ะ โดยจะจ่ายเฉพาะ 10 จังหวัดแรกก่อนนะคะ ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสาครค่ะ
Okay.
ส่วนมาตรา 33 นะคะจำนวน 2,500 บาทนะคะ จะจ่ายเงินในวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะมีรอบตกหล่นนะคะ ในวันที่ 13 สิงหาคมค่ะ โดยจะจ่ายเฉพาะ 13 จังหวัดแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ
Okay.
ส่วนมาตรา 33 จำนวน 2,500 บาท อีก 16 จังหวัดที่เหลือนะคะ พื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ที่เพิ่งประกาศมาทีหลังเนี่ย วันที่โอนเงินก็คือวันที่ 24 สิงหาคมนั่นเองค่ะ โดยมีจังหวัดตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ